ในช่วงแรกนี้ค่ะมาดูประเด็นข่าวสำคัญสำคัญกันก่อนนะคะก็ความเคลื่อนไหวของเรื่องของการประกาศผลการดำเนินงานในงวดของไตรมาส 1 ปี 2566 ของบริษัทจดทะเบียนต่างๆเนี่ยนะคะอยากให้ไปดูที่หุ้นขนมขบเคี้ยวค่ะอย่างบริษัทศรีนานาพรมาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชนหรือ SNNP ล่าสุดก็ประกาศงบออกมาแล้วปรากฏว่าโอ้โหเติบโตโดดเด่นเลยนะคุณสุภชัย
ครับ อืม
ทางผู้บริหารของ SNNP นะคะคุณวิโรจน์วชิรเดชกุลค่ะรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสสายงานธุรกิจในประเทศของ SNNP ก็เปิดเผยนะคะว่าในงวดของไตรมาสแรกปีนี้เนี่ยบริษัทมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 154 ล้านบาทเติบโตขึ้น 46.2% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะที่เขามีกำไรอยู่ที่กว่า 105 ล้านบาทอันนี้ในส่วนของกำไรนะคะ
ครับ
ขณะที่ถ้าไปดูตัวเลขของรายได้รวมค่ะก็อยู่ที่ 1,427 ล้าน4แสนบาทเติบโตขึ้น 24.8% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนที่เขามีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณสัก 1,143 ล้านบาททั้งกำไรทั้งรายได้ที่ปรับเพิ่มขึ้นเป็นผลมาจากการบริหารต้นทุนและค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารที่สามารถที่จะจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ครับ อืม อันนี้ในแง่ของตัวเลขของงบการเงินในไตรมาสแรกที่ออกมาฮะพอหลังจากงบออกมาปุ๊บนะครับอย่างบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับมีการระบุคำแนะนำเป็นซื้อนะฮะสำหรับหุ้น SNNP นะครับให้ราคาเป้าหมายนะครับอยู่ที่ 30 บาท 30 สตางค์ถ้าดูจากราคาณเมื่อวานเนี่ยถือว่ามีอัพไซด์ประมาณสัก 26% นะครับโดยประเมินนะครับว่าปีนี้นะฮะตัวของ SNNP นะครับน่าจะมีกำไรนะครับเติบโตมาอยู่ที่ระดับ 715 ล้านบาทนะครับขณะเดียวกันฮะในปีหน้านะครับมองข้ามช็อตไปถึงปีหน้าว่ากำไรสุทธิ จะอยู่ที่ระดับ 897 ล้านบาทนะครับแล้วก็ในปีถัดไปอีกนะครับปี 2018 น่าจะอยู่ที่ระดับ 990 ล้านบาทอันนี้ถ้ามองไป 3 ปีข้างหน้านี้โตทุกปีเลยนะฮะสำหรับในแง่ของผลประกอบการอันนี้ก็เป็นมุมมองของกสิกรไทยนะครับจุดที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งสำหรับ
อืม
SNNP ถ้าไปดูในแง่ของราคาหุ้นนะครับถ้าเราได้เห็นในช่วงที่ผ่านมานะครับ ดูราคาหุ้นเนี่ยจะ เล่นรับกับเรื่องของผลประกอบการมาระยะหนึ่งแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนนั้นเนี่ยลงไปลึกถึง
ค่ะ
23 บาทเศษๆเกือบไปถึง 22 บาทฮะแล้วก็ตีกลับขึ้นมาได้
อืม
ไอ้จุดที่น่าสนใจฮะถ้าดูเส้นกราฟบนกระดานนะครับมันมี curve ที่น่าสนใจว่าก่อนอันนี้ไปที่ 25 แล้วไหลลงมา
อ่า
และรอบนี้กำลังขึ้นไปสู่ในระดับที่เคยขึ้นไปสูงสุดก่อนอันนี้คือ 25ถ้า 25 ตรงนั้นยืนได้ถ้าไม่ลงนะ
อืม
ผมก็น่าสนใจเพราะย้อนไปอีกนิดหนึ่งมันจะอยู่ที่ประมาณ 26-27 บาทอันนี้ถ้าดูจากสถิติกราฟนะ
ค่ะ
ก็น่าสนใจนะครับว่าราคาจะไปถึงขนาดนั้นหรือเปล่าแต่ในแง่ของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยมันมีเรื่องรองรับละเรื่องงบที่ออกมาอย่างที่คุณเอนันท์รายงานไว้นั่นเองนะครับ
อืม คือผลประกอบการเนี่ยถือว่าเติบโตโดดเด่นนะคะและดูแนวโน้มเนี่ยจากการวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยก็แนวโน้มเติบโตต่อเนื่องนะคุณสุภชัยดังนั้นเนี่ยหุ้นอาจจะไม่ใหญ่แต่ผลประกอบการนี้พื้นฐานแน่นนะคะ
ครับ อย่าลืมนะเข้าตลาดปุ๊บมีขยายโรงงานที่เวียดนามนะอย่างที่บอกต้น่ทุนลดลงแล้วก็ช่องทางการตลาดมันมากขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ
ใช ค่ะ